เช่นเราที่กำลังพูดตรงนี้เนี่ยนะครับ เวลาก็จะผ่านไปซึ่งตรงนี้มันก็จบไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีรายการ Miracle of Life ใช่ไหมครับ อีก สองสาม วันเนี่ยจะลงไปสัมภาษณ์น้องปอนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรียลิตี้หนึ่งนะครับ ก็คือไปสัมภาษณ์ ชีวประวัตินะครับ ว่าเธอถูกกระทำนะครับ ซึ่งมันจะโยงไปถึงอะไรครับ อีกประเด็นนึงที่เรายังไม่ได้พูดกันวันนี้ก็คือสิทธิ สิทธิของบุคคล แต่ที่สำคัญคือสิทธิของสตรี ซึ่งสิทธิของสตรีนั้นเนี่ย ประเด็นที่ เป็นเป็นผมเป็นน้องปองผมหงุดหงิดนะ ก็ผ่านไปแล้วอ่ะ ผ่านไปแล้วเพื่อจะเข้ารอบต่อไปอ่ะแต่ตอนนี้ทางเวิร์กพอยต์ยืนยันบอกว่าจะไม่มีน้องปอนอยู่ เพราะเหตุเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือไปเซ็นเซอร์แล้วไปละเมิดสิทธิ์เขาอ่ะนะครับ ประเด็นที่ตามมานะครับจะเห็นได้ว่าทางสภาสตรีก็ดี หรือว่าทางกลุ่มสตรีก็ดีเนี่ย เห็นถึงประเด็นนี้นะครับ แล้วมีการรวมตัวกันวิพากษ์วิจารณ์ มากพอสมควร ผมอยากจะวนกลับมาวกกลับมาว่า ไอ้เรื่อง เอาสีมาทาตัวหรือว่าเอาร่างกายมาเป็นงานศิลปะนั้นเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของศิลปินสตรีเพศเนี่ย เขามีมานานนะครับ เขามีมานานประมาณช่วงหนึ่งหรือสองปีหลังจากที่ท่านศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี สิ้นลงประมาณหกสี่ หนึ่งเก้าหกสี่ หกห้า ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีมานานมากแล้ว นะครับ ศิลปินอย่างอย่างเช่นชาร์ลอตโมแมนนะครับ ท่านก็คงจะเคยได้ยินนะครับ เอา เปลืองผ้าแล้วก็เอาไวโอลินมามาเล่นนะครับ หรือ ชิเกโกคูโบตะ ศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับ ภรรยาของนำชุนไพค์เนี่ย ก็ ใช้อวัยวะเพศของตัวเองนะครับ มาเขียนหนังสือนะครับ เหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สตรีหญิงศิลปินหญิงเหล่านั้นเนี่ย เขามีความ ประสงค์และว่าตั้งใจที่จะทำอะไรโดยผ่านงานที่เขาเรียกว่าการแสดง ซึ่งตอนนั้นนะอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ยอมรับว่าเป็นศิลปะหรือไม่เนี่ยนะครับ เพื่อต่อต้านวงการศิลปะที่เต็มไปด้วยผู้ชาย นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ซึ่งกรณีเนี่ยผมเชื่อว่าน้องปอนเนี่ยไม่รู้จักหรอก ชาลอตอะไรหรือว่าชิเกโกะคือเธอมาตามบทนะครับ แล้ว ผมผมมาอย่างอาจารย์พิษณุบ้างนะครับ ผมไปผมก็ไปถอดมาเหมือนกันนะ รายการแฉแต่เช้า นะครับแฉแต่เช้า เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม นะครับเพื่อนเพื่อนน้องปอนบอกว่าไงครับ เตรียมค่ะ ผู้จ้างบอกให้มาแต่ตัว นะครับจะนำรถไปรับไม่ต้องเตรียม ของมาเพราะสีพู่กันทางรายการเตรียมไว้พร้อมแล้ว ผู้จัดนี่ ผมไม่ได้ผมไม่ได้หมายความว่าเป็น Workpoint นะครับเพราะอาจจะมีเอเจนซี่ก็ได้ก็คือน้องบอย วันนี้ชื่อปรากฏแล้วนะฮะแต่ชื่อตัวจริงยังไม่ปรากฏในมติชน น้องบอยเนี่ยเป็นเอเจนซี่ที่ไปจัดการตรงนี้แล้วเป็นการให้ ให้ให้เงินค่าตัวนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เอ่อมันเป็นมันเป็นการที่ เลี่ยงความ ความรับผิดชอบนะครับเพราะว่า มีการพูดกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงได้ยินน้องปอนพูดอีกสองสามวันนี้นะครับว่า เอเจนซี่บอกมาว่า ให้สวมเสื้อใน และใส่กางเกงยีน ตอนที่ จะไปกระทำ ผ้าใบ ด้วยสีนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยนะฮะถึงเวลาแล้วเนี่ย บอกให้ถอดเสื้อใน คือตอนไปจ้างเธอเนี่ยนะฮะ บอกว่าให้มา ใส่แค่เสื้อใน แล้วใส่กางเกงยีนแล้วก็ ทาสี ด้วย เทคนิคทาสีด้วยด้วยเสื้อในก็แล้วกันนะครับ แต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ย ก็บอกให้ถอดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเราเราต้องดูให้ครบถ้วนกระบวนการนะครับแล้วก็ดูเชิงวิเคราะห์รอบด้านด้วยว่าที่เรามาพูดวันนี้เนี่ยประเด็นอาจจะพุ่งไปว่ามันเป็นศิลปะหรือเปล่าเป็นอนาจารหรือเปล่าเป็นอาร์ตหรือเปล่าเป็น obscenity หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีอีกหลากหลาย สาขาที่เราอาจจะเรียกว่าศิลปะ นะครับทางออกแบบทางจัดฉากนะครับ เรื่องจัดสคริปต์ศิลปะในการเขียนสคริปต์ก็มีนะครับ แต่ศิลปะในการลวงคนเนี่ย ผมคิดว่าเป็นอะไรที่แยบยลที่สุดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามานั่งตรงนี้เนี่ย เพราะเราเองก็ถูกหลอกครับ
ดรพินันท์ก็ พูดน่าสนใจนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้ว รายการนี้เขาเป็นศิลปะ ไม่ใช่ประเด็นเฉพาะน้องปอนเท่านั้นนะฮะเป็นเป็นองค์รวม